ฮัลโหลทุกคนอยากให้ทุกคนเห็นแบบสดๆ ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงไหมเนาะ อยากให้ทุกคนเห็นแบบสดๆจัง ดูเห็ด เห็ดมันปูที่มัดเก็บวันนี้ เห็ดมันปูที่มัดเห็นวันนี้เจอวันนี้เยอะมากเลย <laughs> อยากให้เห็นแบบสดๆไง เนี่ย แบบดึงมาเป็นกอๆแบบนี้เลยอะ สวัสดีค่ะหนึ่งคนเข้ามานะคะ สวัสดีนะคะ คุณประภาพร สวัสดีค่ะโอ้ยยินดีมากๆเลย ที่เข้ามาทักทายนะคะ เนี่ยดูดิเห็ดมันปูแบบคือแบบเก็บแล้วแต่เอ้ยอยากให้เห็นแบบสดๆอะค่ะก็เลยลองไลฟ์ดู มีใครเห็นบ้างเนาะ สวัสดีนะคะ ดูดิเห็ดมันปูสวีเดน คือแบบ เยอะมาก ดึงมาเป็นกอๆเลยอะ เป็นกอๆเลย คือตรงเนี้ยเป็นจุดที่เราเคยเจอมาแล้วเมื่อปีที่แล้ว แล้วมัดกับลุงอะ หาไม่เจอกำลังจะกลับแล้ว พอดีเดินอ้อมมาอีกด้านหนึ่งของป่า ก็เลย จำได้ว่า เอ้ย จุดนี้แหละที่เราเคยเจอกัน เคยเจอเห็ดกลุ่มนี้กันอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยเยอะมากเลยอะ ก็เลยแบบ เอ้ย <coughs> อยากให้เห็นแบบสดๆเนาะ ไม่รู้ว่า กล้องชัดไหม สวัสดีกันเข้ามาได้นะ สวยงามมากค่ะ อยากไปช่วยเก็บจัง <laughs> อยู่ที่ไหนคะ อยู่ที่เมืองไทยใช่ไหม อยู่ที่เมืองไทยหรือเปล่า คือแบบว่าเยอะมาก เห็ดมันปูตรงนี้ ว้าว ไม่มีใครช่วยถือกล้องนะคะ ขาตั้งกล้องคงจะต้องเป็นแบบนี้แหละวันนี้ ถ้าเกิดแนวนี้ได้ไหมไม่ได้ ต้องเป็นแนวตั้ง ต้องเป็นแนวตั้ง เดี๋ยวนะคะ อยากตัดขาให้ดูจัง มันต้องเป็นแนวตั้งอะ เอออยากตัดขา ลุงไม่อยู่ ลุงเดินไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย เพราะว่ามัน ตั้งไม่ได้อะนะ เดี๋ยวนะคะ แป๊บหนึ่งนะ อยากตัดขาให้เห็น อยู่เมืองไทยค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะ ได้ยินเสียงชัดไหมคะ ได้ยินเสียงชัดไหม อยากตัดขา ต้องใช้ขาหนีบแล้วแหละอย่างนั้นน่ะ ต้องใช้ขาหนีบ ได้ยินเสียงชัดไหมคะ คุณลุงไม่อยู่อีก กลิง kan du filma mig? Hittar du något mer, Kling?
Ja.
Hittar du mer?
Nej, jag gick jättelångt bort och runt.
Ja, Kling, jag streamar, men kan du göra så här? Oj, vad mycket mygg eller?
Ja, flugor.
Ja, flugor.
De här har mycket.
อ๋อ här Kling. เดี๋ยวให้คุณลุงช่วยถือ มัดจะตัดนะ Jag streamar. Jag ska rensa. <laughs> Kan du läsa thailändska? <laughs> ให้คุณลุงช่วยถือทุกคน นี่มัทนาจะตัดขาเห็ด เพราะว่าเห็ดมันเยอะมากๆ และอยากให้ทุกคนเห็นแบบสดๆ มัดอยากตัดขาทิ้งไว้ในป่าเนาะ เนี่ยสวยมากเลย สวยๆ ดอกแบบสวยมากเลยกลุ่มนี้ อยากตัดขาไว้ในป่าค่ะ ทักทายกันเข้ามาก่อนเนาะ เดี๋ยวมัดเข้าไปอ่านนะคะ ให้คุณลุงถือกล้องให้ มันไลฟ์เป็นแนวนอนไม่ได้ไง อึ๊บ Jättemycket, Klingan. Vilken tur vi kommer hit då. Eller hur?
Ja, det var bra.
ทำอะไรกันอยู่คะที่เมืองไทย เมื่อเช้าได้ยินข่าว เมื่อเช้าได้ยินข่าว ไทยกับเพื่อนบ้านยังไงกันเนี่ย มัทนามาสวีเดนอีก2 เดือนมัทนาก็จะกลับแล้วนะ
Oj.
Går det bra, Kling? Vad mycket flugor.
Ja.
มาตัดขาเห็ดกัน เฮ้ย <laughs> ตากล้อง มาตัดขาเห็ดกันก่อน เยอะมากกลุ่มนี้ อยากแบบลองแบบไลฟ์สดๆให้ดูไง Hur många tittare, Kling? Ser du? Ser inte.
8.
สวัสดีกันทัก สวัสดีกันเข้ามาก่อนเนาะ เดี๋ยวมัดเข้าไปอ่านนะคะ ให้คุณถือกล้องให้ คือแบบเยอะมาก
Oj, titta.
โอ้ย Var har du varit då, Kling?
Jag är svettig, det är därför.
โอ้ย คือแมงวันอะบินตามลุงมาเต็มเลย เยอะมาก กลิง du kan filma där borta om du vill. Där har inte.
Mm.
นี่กลิง jag ska plocka här. Kanonere. นี่ตรงนี้ยังไม่ได้เก็บ เนี่ย ดูดิ เพราะว่าไอ้โอ้ยแมงวันลุงพาแมงวันมาเต็มเลย ตรงนี้ด้วยเอ้ย มันไม่ค่อยได้ไลฟ์เนาะไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่เรื่องของการไลฟ์ <laughs> หลายคนเขาไลฟ์กันเก่งมาก เนี่ย เห็ดดอกงามๆงามมากเลย ดูติจะเต็มตะกร้าแล้ว กลุ่มเนี้ย คือแบบดีใจมากแบบโอ้โหคิดว่าตัวเองจะไม่ได้เก็บกลุ่มนี้ซะแล้ว คุณลุง นี่ ดอกนี้สวย ลุงมาตรงนี้ต่อดีกว่า นี่ เหมือนดอกไม้เลย ทุกคน <laughs> ใหญ่มาก คือเขาเกิดเป็นกอกออ่ะ เนี่ยกอกอแบบเนี้ย ไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงไหมเนาะ ถ้าเกิดเอาไอ้นี่มาเหมือนพี่หมวงก็ดีสิกรรไกร เนี่ย เดี๋ยวค่อยไปทำความสะอาดตัดแค่นี้ไปก่อน ตัดเอาเศษ ดินแบบโคลนของเขาว่าทิ้งไว้ที่นี่เนาะ ไม่รู้เกี่ยวไหมเคยได้ยินไหมคะว่าแบบ ถ้าเกิดว่าทิ้งเขาไว้ที่นี่เขาจะเกิดอีกอะไรอย่างเงี้ย มือสั่นนะนี่ มือสั่นนะนี่ เนี่ย เยอะอะคุณลุง คุณลุงกี่คอมเมนต์คะนั่นน่ะคุณลุงไม่รู้ คุณลุงอ่านไม่ออก Hur många tittar Klingen?
8.
โอเค ขอบคุณสำหรับ เขาเรียกว่าอะไรนะ8ผู้ชมนะตอนนี้นะคะ800ผู้ชมเนาะ ฮึบฮึบ <laughs> นี่ วายเต็มเลย เยอะมาก กลุ่มเดียวกลับบ้านได้ <laughs> กลุ่มเดียวกลับบ้านได้ เหมือนจะเน่าเดี๋ยวไปดูอีกทีหนึ่ง ตรงนี้เหมือนเขาได้น้ำอ่ะเขาชุ่มอยู่ตลอดนะคะ เหมือนน้ำจากแม่น้ำจากตรงนี้ค่ะเขา ฝนตกเยอะช่วงหนึ่งอะค่ะ น่าจะมีน้ำขังตรงนี้เนาะ เต็มเลย อ่ะเดี๋ยวไปเก็บตรงอีกกลุ่มหนึ่งต่อ มาเดี๋ยวมัดพาไปเก็บ เดี๋ยวพาไปเก็บอีกนิดนึงค่ะลุงมา นี่อีกนิดนึงสวยด้วย มาเดี๋ยวจะเก็บให้ดู เดี๋ยวมัดจะเก็บให้ดู เหลือ4ท่านและนะเดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ก่อน คุณประภาพรประภาพันธ์ยังอยู่นะคะ แพรวนภา วันนี้เกิดไลฟ์ วันนี้กดไลค์ให้นะคะอ๋อ จะบอกว่าไม่ได้ใส่แว่นแล้วอ่านไม่เห็นนะทุกคนคุณวันใหม่วงดีนะคะสวัสดีนะคะ4ท่านนะเดี๋ยวมาจะเก็บเห็ดให้ดูกลุ่มนี้ว้าวเลยว้าวมากดู เขาอยู่ตรงนี้ด้วยอยู่ใต้ใบไม้ใบหญ้า ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่กดไลค์ให้แล้วก็ เข้ามาชมเป็นเพื่อน คือวันนี้เนี่ยอยากไลฟ์ให้เห็นสดๆไง นี่ เห็ด ดูค่ะ มาเรามาเก็บกัน แบบสดๆ สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะ คือแบบดีใจมากที่ได้เจอกลุ่มนี้ เนี่ยตรงนี้สวยงามมากเลย เห็ดเขามีความชื้น สวยมาก เนี่ย สวยงาม ขอเก็บช้าๆให้ดูเนาะ เดี๋ยวมี feel เก็บช้าๆงามๆกับเขาบ้างนะเนี่ย บางทีเห็นเห็ดเยอะๆแล้วลนค่ะ <laughs> เห็นเห็ดเยอะๆแล้วลนแล้วทำอะไรไม่ถูก ถ่ายคลิปก็ไม่สวยกับเขาอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณนะคะสำหรับการกดไลค์เนาะ สวัสดีทักทายกันเข้ามานะ หลายคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กดติดตามนะคะ ก็ เป็นผู้ ที่มีความเมตตา <laughs> ให้กับมัทนา คอยคอมเมนต์ให้มัทนาบ่อยๆ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ มัทนาอยู่สวีเดนนะคะ นี่กลุ่มนี้ อึ๊บ นี่ค่ะ สวยงามมาก เล็กมาชมการเก็บเห็ด ของคุณเล็ก เห็ด ดอกสวยมาก เราเป็นแฟนพันธุ์แท้กันมานานมาก ขอบคุณมากๆเลยนะคะ คุณวันใหม่ จริงๆอ่ะ เห็นคอมเมนต์นี้มาหลาย เห็นชื่อนี้มานานแล้วล่ะค่ะ แต่ว่า ก็ จำชื่อกันไม่ได้อะนะ ชื่อเล่นชื่ออะไรบางทีแบบว่าเคยคอมเมนต์ชื่อเล่นมาแต่มัดก็จำไม่ได้อะนะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ตอนนี้กี่โมงแล้วนะคะ ที่เมืองไทย กี่โมงแล้วเอ่ย กี่โมงแล้วเอ่ย นี่เห็ดเกือบเต็มตะกร้า แล้วตะกร้านี้ตะกร้าใหญ่มากเลยนะ หนักมากเลยดูดิ <laughs> ก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์อ่ะ พอได้มาไลฟ์แล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่าบางทีอ่ะ การไลฟ์ทีนึงเนี่ย มันต้องใช้ความกล้านะ สำหรับคนที่ไม่เคยไลฟ์อ่ะเนาะ อย่างมัดเองอ่ะ ไม่ค่อยได้เคยไลฟ์นะคะ พอมาไลฟ์แล้วก็รู้สึกตื่นเต้น อยากจะแบบ บางทีอยากจะมาไลฟ์พูดคุยกับเพื่อนๆ วันหยุดอะไรอย่างเงี้ย ขอตัดมือเดียวนะจ๊ะ เพราะว่าคุณลุงเดินไปไหนแล้วไม่รู้ ที่เมืองไทยกี่โมงแล้วคะ อ๋อ 4:40 แล้ว โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลย คุณประภาพันธ์บอกเนาะ หลายคนเป็นผู้ทำช่อง YouTube ด้วย หรือว่าเป็นผู้ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นผู้ชมอย่างเดียวอะ จริงๆแล้วมัดไม่ค่อยได้มีเวลาไปติดตามใครเนาะ ไม่ค่อยได้มีเวลาไปแบบ กดเข้าไปดู ช่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางทีแบบ อาจจะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆทำช่องกันหรือเปล่า หรือว่าเป็นแค่ผู้ชม เหลือ2ท่านนะคะโอเค เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่รถกันแล้วเนาะ กลุ่มนี้นะน่าจะพอแล้วแหละเพราะว่า เต็มตะกร้าแล้วนะ เต็มตะกร้าแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่รถกันแล้ว เดี๋ยวขอเอาปิดอันนี้ไว้ก่อนเผื่อเขาเกิดอีกจะได้มาดูอีกวันหลัง มาหันมาดูหน้ากัน กลับกล้องยังไง สวัสดีค่ะ <laughs> มาเจอมัทนา เจอหน้ามัทนาแล้ว ปะเอ้ยตรงนี้ยังไม่ได้เก็บเหรอลุง
De är här borta.
What?
Det finns de stora där borta.
อ๋อได้ฟิสเม่มาเก็บตรงนี้อีกนิดนึงจ้ะ นี่ หนึ่งดอกงามๆ เดี๋ยวเราค่อยไปตัดขาที่หลังใส่ตะกร้าไปก่อน
Sen här är inget mer efter det.
โอเค ไปเรากำลังเดินไปที่รถกันนะคะทุกคน อันนี้คือสภาพป่าสวีเดน สภาพป่าสวีเดน ก็เป็นป่าที่ เราเคยมากันครั้งที่แล้วแหละเนาะ แล้วก็ เล็กเคยได้รับ อ๋อคุณวันใหม่ก็ชื่อเล็กเหมือนกันใช่ไหม เล็กเคยได้รับเห็ด ดำแห้งจากคุณเล็ก2 รอบบอกขอบคุณมากๆเลยค่ะที่มาคอมเมนต์บอกนะ เพราะว่ารู้สึกดีมากๆเลยที่ว่า เพราะว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่มัดเก็บเห็ดดำเยอะๆแล้วมัดก็ตากแห้งแล้วก็เอากลับไทยแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆเนาะตอนนั้น คุณเล็กก็เป็นคนหนึ่งที่ได้เห็ดดำไปใช่ไหม ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่คอมเมนต์มาบอกแบบรู้สึกดีว่า เพื่อนๆที่เคยติดตามกันมาตั้งนานแล้วเนี่ย ก็ยังติดตามแล้วก็ยังคอยคอมเมนต์ให้กันตลอดนะคะ นี่คือสภาพป่า เดี๋ยวจะให้ดูสภาพป่า เดี๋ยวให้ดูสภาพป่าก่อน กลับกล้องยังไงอะนี่ไง นี่ป่าโดนทำลายไปบางส่วน ตอนแรกก็ตกใจว่าป่าที่แบบว่าเคยเก็บเห็ดเนี่ยเห็ดจะหายไปไหม <laughs> พอดีเดินอ้อมมาอีกด้านหนึ่งโอ้โหดีใจมากได้เห็น เห็ดเนาะ คือคุณลุงเป็นคน หนึ่งที่พาเดินอ้อมมา เราก็มาเจอเห็ดที่เราเคยเก็บปีที่แล้ว <laughs> เกือบถอดใจแล้ว กำลังแบบบ่นอยู่เลยว่าโอ้ยตายแล้วเข้ามาทำลายป่าเราหมดเลย เนี่ยค่ะเข้ามาตัดป่า อย่างเงี้ยเราก็คิดว่าป่าเราจะต้องเห็ดเราจะต้องแบบ ไม่เหลือแล้วแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ที่ไหนได้ เราเดินผิดจุด เรากำลังเดินกลับไปที่รถกันนะคะเห็ดผึ้งหวานยังไม่เห็นเลยนะพอเห็นหนึ่งดอกเมื่อกี้แต่ว่าขาเขาแบบ เน่าไปแล้วเนาะ คุณลุง <laughs> คือแบบมีคอมเมนต์บอกว่าคุณลุงยังไม่แก่เลยทำไมเรียกคุณลุงก็เคยบอกไปแล้วในคลิปอะเนาะว่า คือเรา มีเพื่อนที่อยู่ที่เนี่ยเขามีลูกแล้วพอดี มัดอายุมากกว่าเขาไงเขาก็เลยเรียกตัวเองว่าป้านะคะ ก็เลยเรียกตัวเองว่าป้าแล้วก็เรียกคุณลุงว่าลุงอะไรอย่างเงี้ย โอ้ย ตอนนี้นะจะบอกว่าสวีเดนร้อนนะร้อนมาอาทิตย์กว่าๆแล้วร้อนมากหลายคนที่ติดตามคนไทยในสวีเดนก็คงจะรู้นะว่าร้อนแค่ไหน ร้อนสุดๆนะคะ ร้อนสุดๆแต่ว่าตอนนี้วันนี้มันมีลมพัดนิดหน่อย Hur många grader kring?
Kanske 27.
ประมาณ27องศาทุกคนโดยประมาณ ดูป่าถูกทำลาย ไปที่รถกันแล้วค่ะแต่วันนี้พอแล้วเนาะ พอแล้วนะคุณลุง ลุงเต๋อ <laughs> ลุงเต๋อดูเห็ดหน่อยจี้คุณเต๋อ กลิง visa เห็ด en gång till Titta lyfta upp det går bra นี่เห็ด <laughs> ได้เต็มตะกร้าเลย ไป ยังจำตอนที่ลุงไปวิ่งที่ไทยได้ด้วยโอ้ยขอบคุณมากๆค่ะแปลว่าติดตามกันแบบว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้กันของแท้เนาะ คือ แต่เราก็ไม่ได้อัปเดตว่าแบบลุงเป็นยังไงบ้างเนาะเวลาวิ่งเวลาอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าลุงอ่ะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะตอนที่ลุงซ้อมวิ่งอ่ะ ลุงมีอาการบาดเจ็บที่เท้าแล้วตอนนี้เนี่ยหยุดวิ่งมาเป็นเวลาเกือบ5 เดือนแล้วค่ะ แต่ก็ ไม่ได้เป็นอุปสรรคนะคะลุงก็พยายามเดินออกกำลังกาย ลุงก็เดินออกกำลังกาย แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ พยายามที่ทำให้ขาของตัวเองเท้าของตัวเองเนี่ยแข็งแรงกลับมาวิ่งได้อีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ลุงเขาก็ไปออกกำลังกายที่ยิมที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะคุณเล็กเนาะที่อยู่ด้วยกันแล้วก็พูดคุยกันนะคะคุณ ประภาพันธ์ด้วยนะสิงห์อินเนาะก็คือเป็นคนหนึ่งที่น่าจะติดตามกันมาตั้งนานแล้วแหละมัดว่านะคะ ถึงได้มา อยู่ด้วยกัน300ท่าน <laughs> 300ท่านวันนี้ กำลังเปลี่ยนรองเท้าค่ะเดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วทุกคน เดี๋ยวจะโชว์เห็ดให้ดูอีกทีนึง ก่อนขึ้นรถกลับบ้าน ไม่ค่อยไกลจากบ้านเท่าไหร่นะคะขับรถประมาณ 15 minuter va från hemma kör bil
Ja.
ประมาณ15นาทีอ่ะ
Ska du ha den här?
อ๋อ เนี่ยโชว์เห็ดให้ดูอีกทีนึงแล้วก็เดี๋ยวจะกลับเดี๋ยวจะไปแล้วไป เนี่ยดูดอกเห็ดความงามของดอกเห็ดทุกคน เห็ดงามๆขอบคุณทุกๆคอมเมนต์เลยนะคะขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณคุณเล็กวันใหม่ขอบคุณคุณประภาพันธ์นะคะขอบคุณFHFHF นะคะไม่รู้ว่าชื่ออะไรเหมือนกันเนาะ ขอบคุณ แพรวนภานะคะ โอเค ขอบคุณมากๆเลย เดี๋ยวไลฟ์นี้ไปก่อนแล้ว ไลฟ์22 นาทีเองเดี๋ยววันหลังมาไลฟ์คุยกันใหม่ นะคะ เดี๋ยวมากับลุงลาไปก่อนแล้วเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีเป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะ บ๊ายบาย <laughs> กรีง say บ๊ายบาย Hej då Hej då
Hej då.
<laughs> เดี๋ยวนะแล้วมันออกไลฟ์ยังไงอะทุกคน เดี๋ยวนะ มันออกไลฟ์ยังไงอะ ไม่เคยไลฟ์แล้วมันปิดไลฟ์ยังไงอะ ทุกคนบอกหน่อยว่ามันปิดไลฟ์ยังไง <laughs> มันปิดไลฟ์ยังไงอะปิดไลฟ์ไม่เป็นอะ เดี๋ยวนะคะขึ้นรถก่อน <sighs> มันปิดไลฟ์ยังไงอะ
Mer på.
Jag har fortfarande streamar nu.
Ja.
โอ้ย อึบ <laughs> เดี๋ยวนะคะทุกคนมันปิดไลฟ์ยังไง มันเป็น เดี๋ยวให้ทุกคนดูทางก่อนก็ได้ เนี่ยทาง มันเป็นทางเข้าป่าแบบเนี้ย
Krabba.
กลับบ้านเนาะลุงบอกกลับบ้าน เหมือนมันจะมีเห็ดแต่ไม่มีเห็ดเลยนะคะป่าเนี้ยเราส่องมาหมดละ เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะมันปิดไลฟ์ยังไง ถ้าเกิดว่าปิดไลฟ์ได้แล้วก็ bye bye ทุกคนนะคะเดี๋ยว <laughs> Jag kan inte sluta streama.
Har du varit många?
Nej, jag vet inte hur man gör. อ๋อ Fråga inte mig.
Nej.
ทุกคนมันปิดไลฟ์ยังไงไม่รู้เดี๋ยวลองกดมั่วๆดูก่อนเนาะ <laughs> ตลกแล้ว ปิดไลฟ์ไม่เป็น หรือว่าปิดกากบาทข้างบน ลองดูก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ